สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่หาดสามพระยา อุทยานแห่งชาติเขาสามยอดนะคะ เรามาเที่ยวกันเมื่อกี้ต่อจากคลิปเมื่อกี้ที่เราไป ถ้ำพญานคร แต่ว่าเข้าไม่ได้ปิดบ่าย 3อันนี้ก็เลยมาเล่นเดินเล่นเพื่อนๆดูหาดทราย หาดทรายคือดีแบบขาวมากก็คือน่าเล่นมาก ไม่ค่อยมีคน ตอนนี้ มีคนมากางเต็นท์ด้วยนะคะ เขาให้กางเต็นท์ได้ ดูสิคะเนี่ย ก็จะมีคนมาแคมปิ้งดื่มเหล้า แล้วนี่ก็จะมีคนมากางเต็นท์ นี่นะคะ อากาศดีมาก ดูค่ะ แล้วตรงนู้นเป็นอะไร เป็น พ่อมาเดินเล่นตรงนี้ ตรงนี้สวย แล้วตรงนี้ก็เป็นภูเขาแล้วก็ มีภูเขาแล้วก็มีทะเลแล้วก็มีสวนสน ก็มีตรงนี้มีเรือชาวบ้านอันหนึ่งนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ วันนี้รีวิว หาดสามพระยาเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย เฮ้เพื่อนๆมาดูนี่กัน มาเจอนี่ไฮไลท์ตรงหาดถ้ำพญานคร มันคืออะไรไม่รู้เพื่อนๆ ลองซูมเข้าไปดูสิ มีตัวอะไรข้างในไหม อุ้ย ดูค่ะมีอะไรอยู่ข้างใน ซูมเข้าไปสิคะ เดี๋ยวไปดูข้างแว่นกันนะคะ เธอไปดูข้างแว่นฝั่งนู้น เร็ว มีกี่ตัวคะข้างแว่น 10 คนเออ10ตัวเลยเหรอคะ ต้นไม้ต้นไหน
ต้นใหญ่ขวามือ อยู่ใกล้เลย
อ๋อนี่ไง คือข้างแว่นกับลิงไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ เพื่อนๆมาดูลิงข้างแว่นกันค่ะ ที่อาจ นู่นนู่นนู่นข้างบนก็มีลูกน้อยซูมขึ้นไปสิ มีกระบองเพชรสวยมากเลย เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
ปิดเนี่ย
โอเคค่ะแล้วก็มี มาไหว้พระกัน ไหว้พระกัน ค่ะ วันนี้ก็เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย พอตอนเด็กมันเป็นสีทอง เธออยู่ไม่ได้แล้ว ไปแล้วนะ ไปแล้วนะตัวเล็กตัวน้อย บ๊ายบาย
ตกใจตกใจ
น่ารักเลยนะ